สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำอาหารกินกันนะคะ โดยเริ่มจากที่เราเอาผักทุกอย่างที่มีอยู่ในตู้เย็นเรานะคะ โดยที่เราแช่ช่องฟิตไว้นะคะ แล้วเราก็นำมานึ่งเลยจ้า เพื่อทำแบบว่าเป็นผักกินกับน้ำพริกของเรานะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเอาชะอมหน้าบ้านมาเลยจ้า มีต้นเดียวนะคะ มันไม่มีเยอะ แล้วหลังจากนั้นมีหนึ่งยอดก็เด็ดมาเลยจ้าสะสมไว้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะทุกคนก็มาเตรียมไข่ไก่ของเราเลยนะคะสามฟอง เพื่อจะแบบว่าเจียวใส่ชะอมนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาโขลกพริกแล้วก็กระเทียมแล้วก็เอากะปิของเรานะคะ ไปเผาไฟก่อนนะคะ ตามด้วยมะเขือนะคะ ก็แบบว่าตำตำตำลงไปเลยนะคะ แล้วตามด้วยน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ผสมลงไปเลยค่ะ จะใส่อะไรตามใจชอบก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็มาทำต่อไปเลยค่ะ ก็คือสตอผัดกุ้งอันนี้มารอแม่นะคะ เพื่อจะแบบว่ากินข้าวด้วยกัน ทำอาหารรอแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เอากุ้งมาใส่สตอเลยค่ะ ทำกับข้าวรอแกก่อนนะคะ พอมาผัดรวมกันแล้วโอ้โห ก็แบบว่ามีหลายอย่างเหมือนกันนะเนี่ย อือฮึ พอสุกนะคะ ก็เสร็จแล้วก็มาทำไข่เจียวได้เลยจ้า ไข่เจียวนี่หอมมากเลยนะคะ ทุกคนหม้อนี้ก็แบบว่าใส่น้ำมันนิดเดียวก็แบบว่าก็ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องใส่เยอะ พอหลังจากนั้นก็มาทอดปลาทูเลยจ้า เพื่ออรรถรส วันนี้จัดหนักจัดเต็มนะคะ เมนูน้ำพริกปลาทู ทำเองครั้งแรกจะเชื่อไหมเนี่ย ก็ได้อยู่นะเคยทำตอนสมัยแบบว่าลูกเสือยุวกาชาดอะไรเนตรนารีอะไรอย่างนั้นน่ะเดินป่าน่ะ อ่าฮะ ก็เลยให้แม่ชิมนะคะ แม่ก็มาถึงแล้วหลายอย่าง แม่ก็กินข้าวเยอะน่าจะถูกปากแหละอือฮึ